ในการตัดต่อวิดีโอ ในส่วนของการเริ่มต้นวิดีโอนั้นก็อาจจะตัดต่อให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการย่อวิดีโอนั้นให้เป็นภาพขนาดเล็ก เมื่อเล่นไปก็ค่อยๆ Zoom ขึ้นมาเต็มจอ โดยที่ในขณะที่มีการย่อให้เป็นภาพขนาดเล็กนั้นก็จะมีเงาอยู่ด้วยสำหรับวิธีทำในลักษณะนี้สามารถทำได้ในโปรแกรม Camtasia Studio 8 เมื่อลองเล่นดู มันก็จะค่อยๆขยายเข้ามาเต็มจอสำหรับขั้นตอนในการทำก็มีดังต่อไปนี้ ก็คือให้เปิดโปรแกรม Camtasia Studio 8 ขึ้นมา จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาหรือว่าลากไฟล์มาวางไว้ที่ไทม์ไลน์ เมื่อคลิกเมาส์ขวาก็ให้คลิกไปที่ Add to Timeline at Playhead ก็จะมีกรอบ Editing Dimension จากนั้นก็เลือกความละเอียดที่ต้องการจะตัดต่อในที่นี้ก็จะเลือกเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ จากนั้นก็ให้กำหนด background color ก็คือกำหนดสีพื้น ในที่นี้จะกำหนดเป็นสีขาวเพื่อจะให้เห็นเงาได้สะดวก แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็ไปย่อวิดีโอที่อยู่ใน Canvas ให้มีขนาดเล็ก แล้วก็ย้ายไป จัดตำแหน่งให้ตรงกับความต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่แท็บ More แล้วก็คลิกไปที่ Visual Property เราก็จะไปกำหนดในส่วนของเงาโดยการคลิกไปที่ Drop Shadow จากนั้นก็ไปคลิกที่ Distance ก็คือกำหนดขนาดของเงาว่าให้มีมากน้อยแค่ไหน Direction ก็จะให้เงานั้นปรากฏในมุมไหน Opacity นั้นก็จะเป็นความทึบของเงา Blur ก็จะทำให้มันเงานั้นมันชัดหรือว่ามัว ต่อไปก็ไปดูที่ไทม์ไลน์ว่าจะให้วิดีโอนั้น Zoom เข้ามาเต็มจอในช่วงไหน จากนั้นก็เลื่อน playhead ไปยังจุดที่ต้องการหรือว่ากดปุ่ม play ไปก็ได้ เล่นไปยังจุดที่ต้องการจะให้วิดีโอนั้น Zoom เต็มจอ เลื่อนไป Playhead ไปยังจุดที่ต้องการเสร็จ แล้วก็คลิกไปที่ Zoom and Pan แล้วก็คลิกไปที่ Scale Media to Fit Entire Canvas ก็คือคลิกจะให้วิดีโอนั้นเต็มจอ เมื่อทำเสร็จแล้วก็มาดูตัวอย่างกัน เลื่อน Playhead ไปยังจุดเริ่มต้นของ Timeline แล้วก็คลิกปุ่ม Play
วิดีโอนี้จะแสดงการแปลงไฟล์
หากพบว่ามัน Zoom เร็วไปหรือว่าต้องการจะให้ช้าไปอีก คือยังไม่ต้องรีบ Zoom ก็เลื่อนคลิกเลื่อนตรงนี้ไปยังจุดที่ต้องการ แล้วก็ลองเล่นดู
วิดีโอนี้จะแสดงการแปลงไฟล์แฟลช
แล้วในการ Zoom ถ้ามัน Zoom เร็วเราก็เอาเมาส์มาวางเสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็ลาก
วิดีโอนี้จะแสดงการแปลงไฟล์แฟลชไปเป็น เอ็ม พี สาม
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Camtasia Studio 8